สวัสดีครับ ชาว Sun Judjud ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่ชีวิตเปลี่ยนไปแบบชิบหาย ได้ในชั่วข้ามคืน ถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วพบว่าบนมือของคุณมีสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏขึ้น แถมยังมีเสียงลึกลับคอยกระซิบข้างหู คุณจะทำยังไง นี่ไม่ใช่หนังผี แต่มันคือเรื่องราวของเสพ ชายหนุ่มสุดแสนจะธรรมดาที่มีชีวิตไปวันๆ เหมือนพวกเราทุกคน จนกระทั่งวันนั้น วันที่เขาถูกคำสาปเล่นงาน ฟังไม่ผิดครับ คำสาปแต่เป็นคำสาปที่มาพร้อมกับพลัง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในบันทึกของฉันกับเธอ ที่จะมาสรุปให้ฟังแบบสนุกๆ ไม่ถึง 5 นาที มาครับ ใครพร้อมแล้วตามผมมา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเสพกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ดีๆ ในวันหยุด ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างร้อนเฉาที่ฝ่ามือ พอเปิดดูเท่านั้นแหละ สัญลักษณ์ประหลาดที่เหมือนมาจากยุคอียิปต์โบราณก็ปรากฏขึ้น ยังไม่พอ มีเสียงผู้หญิงลึกลับดังขึ้นในหัวเขา ในที่สุดฉันก็เจอเธอ เสียงนั้นบอก เสพภาพจะสำลักกาแฟ ใคร ใครคือเธอ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ตั้งสติ สิ่งรอบตัวเขาก็เริ่มบิดเบี้ยว เขาเห็นภาพหลอนของนักรบโบราณที่กำลังต่อสู้กัน เห็นมังกรบินผ่านตึกสูง เห็นโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และพลังเหนือธรรมชาติ เขาคิดว่าตัวเองกำลังเป็นบ้า แต่ไม่เลย เขากำลังถูกดูดเข้าไปในโลกอีกมิติหนึ่ง โลกที่เคยเป็นแค่เรื่องเล่าในนิทาน ทันทีที่เขาลืมตา โลกที่คุ้นเคยก็หายไป เขาอยู่ในป่าที่ต้นไม้มีใบเรืองแสง เห็ดใหญ่เท่าบ้าน และมีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหัว มันแนะนำตัวเองว่าชื่อเอลิน เป็นวิญญาณที่ถูกผนึกไว้ในสัญลักษณ์บนมือของเขา แล้วบอกว่าคำสาปที่เสพได้รับ คือพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พรที่สามารถดึงเอาพลังของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้มาใช้ได้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องมอบพลังชีวิตบางส่วนให้กับเอลินเพื่อคงอยู่ เสพอยากจะบ้าตาย นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้ว เขาต้องหาทางกลับบ้าน แต่เอลินบอกว่าไม่มีทาง จนกว่าเขาจะทำภารกิจที่เธอได้รับมอบหมายให้สำเร็จ ภารกิจที่ว่าคือการรวบรวม พลังของโลกนี้เพื่อปลดปล่อยเธอจากคำสาปชีวิตของเซฟต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากที่เคยดูซีรีส์อยู่บ้าน เขากลายเป็นนักผจญภัยที่ต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เอลินคอยสอนเขาใช้พลังจากสัญลักษณ์ สอนเขาควบคุมพลังวิเศษที่สามารถเรียกออกมาจากอากาศธาตุได้ แต่การฝึกฝนมันไม่ง่ายเลย เขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ดุร้าย ต้องหลบหนีการตามล่าจากกลุ่มคนในโลกนั้น ที่มองว่าคำสาปของเขาคือสิ่งอับมงคล เขาล้มแล้วล้มอีก บาดเจ็บสาหัส แต่ทุกครั้งที่เขาใช้พลัง ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเอลินก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เธอไม่ใช่แค่เสียงในหัวอีกต่อไป เธอคือเพื่อน คือที่ปรึกษา คือคนที่คอยบอกว่าสู้ต่อไปในวันที่เขาท้อแท้ ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในบันทึกของฉันกับเธอ ที่เป็นเหมือนไดอารี่การผจญภัยของพวกเขา การเดินทางของพวกเขายังคงดำเนินต่อไป พวกเขาเดินทางผ่านเมืองที่ลอยอยู่บนฟ้า ลงไปสำรวจถ้ำใต้ดินที่เต็มไปด้วยสมบัติ และกับดัก ทุกวันคือการผจญภัยครั้งใหม่ เซฟเริ่มเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้น และเริ่มเข้าใจเอลินมากขึ้นด้วย เขาเรียนรู้ว่าเธอคือวิญญาณของผู้พิทักษ์ที่ถูกจองจำมานานนับพันปี เพื่อรอคอยผู้ที่สามารถปลดปล่อยเธอได้ ซึ่งก็คือเซฟ เขาเริ่มมองคำสาปของเขาในอีกมุมมองหนึ่ง จากที่เคยเป็นภาระ มันกลายเป็นหน้าที่ เขาไม่ได้แค่พยายามหาทางกลับบ้านอีกแล้ว แต่เขากำลังพยายามช่วยเหลือเพื่อนของเขาให้เป็นอิสระ บันทึกของฉันกับเธอเล่มนี้ จึงไม่ได้มีแค่เรื่องราวการต่อสู้ แต่มีเรื่องราวของมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นระหว่างสองโลก การเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน พวกเขาได้เบาะแสเกี่ยวกับแก่นแท้แห่งพลังที่จะสามารถปลดปล่อยเอลินได้ มันถูกซ่อนอยู่ในหอสมุดโบราณที่ถูกสาป เซฟต้องเข้าไปในนั้นคนเดียว เพื่อค้นหาคำตอบ ในหอสมุด เขาพบกับปริศนามากมาย คำสาปที่คอยหลอกหลอนผู้ที่คิดจะเข้ามา ภาพลวงตาที่เล่นกับจิตใจ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาใช้ความรู้จากโลกของเขา ผสมกับพลังที่เอลินสอน เพื่อไขปริศนาทีละข้อ ทุกครั้งที่เขาแก้ปริศนาได้ บันทึกของฉันกับเธอ ก็จะเติมเต็มด้วยเรื่องราวและข้อมูลใหม่ๆ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ตัวคนเดียว เพราะเอลินก็คอยแนะนำเขาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเหมือนการผจญภัยที่ต้องพึ่งพาทั้งพลังกายและสติปัญญา ในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ความจริง ว่าผู้ที่จองจำเอลินไว้ คือจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ ที่ต้องการพลังของเธอเพื่อควบคุมโลก เขาคือลอร์ดคาลิส ผู้ที่เชื่อว่าพลังคือทุกสิ่ง เซฟตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับคาลิส แม้จะรู้ว่าตัวเองมีพลังไม่เท่า การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา คาลิสปล่อยพลังเวทมนต์อันน่ากลัวออกมา แต่เซฟต้องใช้ไหวพริบและพลังที่เขารวบรวมมาได้ทั้งหมด บันทึกของฉันกับเธอ ในตอนนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวการต่อสู้ที่ดุเดือด ทุกหน้าคือหยาดเหงื่อและคราบน้ำตาของเซฟ ในวินาทีสุดท้ายเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะพ่ายแพ้ เซฟก็นึกถึงสิ่งที่เอลินเคยบอก พลังที่แท้จริงคือความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เขาใช้พลังทั้งหมดที่เขามี ผนึกรวมกับพลังของเอลิน ปล่อยมันออกมาเป็นลำแสงอันบริสุทธิ์ ลำแสงนั้นพุ่งตรงเข้าใส่คาลิส และทำให้เขาสลายไปในพริบตา บันทึกของฉันกับเธอ หน้าสุดท้ายถูกเขียนขึ้น ด้วยน้ำหมึกที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสูญเสีย เซฟชนะแล้ว แต่เขาก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง หลังจากการต่อสู้จบลง สัญลักษณ์บนมือของเขาก็หายไป เอลินก็หายไป ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ เขาถูกส่งกลับมายังโลกของเขา ในเวลาและสถานที่เดิมที่เขาจากมา ราวกับว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือ บันทึกของฉันกับเธอ เล่มนั้นที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการผจญภัย มิตรภาพ และความกล้าหาญ เขาได้เรียนรู้ว่าคำสาปที่เขาเคยคิดว่าเป็นพร ที่จริงแล้วคือภาระที่ยิ่งใหญ่ ภาระที่ทำให้เขาต้องเติบโตขึ้น กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และเข้าใจความหมายของมิตรภาพมากขึ้น เขากลับมาเป็นเซฟคนเดิม แต่เป็นเซฟที่มีจิตใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของเซฟกลับมาเป็นปกติ แต่เขารู้ว่าโลกของเขากับโลกใบนั้นยังคงเชื่อมโยงกันอยู่ เพราะทุกครั้งที่เขาคิดถึงเอลิน ก็จะรู้สึกอุ่นขึ้นเล็กน้อย บันทึกของฉันกับเธอ เล่มนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นคำสาปอาจจะเป็นพรที่นำพาเราไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ครับ ใครที่ชอบเรื่องราวการผจญภัย และมิตรภาพที่เกินขอบเขตโลกแบบนี้ อย่าลืมกด Like Share และ Subscribe ช่อง Sun Jud Jud ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากให้ผมสรุปเรื่องอะไรต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บาย